มาลุ้นกันเลยว่าจะรอดไหมถ้าเกิดเราอยู่บนนี้โอ้โหเดี๋ยวทุกคนอ้าไม่รอดนะทุกคน สวัสดีทุกท่านเลยนะคะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Roblox กันนั่นเองวันนี้นะคะเราก็จะมาเล่น map เกี่ยวกับการเอาชีวิตรอดนั่นเองนะคะหลังจากที่โอ้โหจะบอกว่าพี่นิวเนี่ยไม่ได้เล่น map เกี่ยวกับการเอาชีวิตรอดมานานมากเลยนะคะใน map นี้มันชื่อว่า Wave Disaster นะคะ Survivor หรือว่าการเอาชีวิตรอดจากน้ำนั่นเองนะคะที่แบบว่ามาเป็นคลื่นยักษ์เลยนะโอ้โหน่ากลัวมากแล้วมันก็ได้มีการอัปเดต map มาเรื่อยๆเลยนะทุกคนเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูกันนะคะว่าเราจะสามารถเอาชีวิตรอดจากน้ำได้หรือไม่เพื่อไม่ให้เราเนี่ยจมน้ำตายนั่นเองนะคะไปเล่นกันเลยค่ะ What that อะไรคือการนั่งอยู่บนกลางอากาศทุกคนได้หรอเดี๋ยวนะเอ่อตอนนี้เหมือนกับว่าน้ำกำลังจะมาแล้วนะคะเราก็ต้องรีบขึ้นไปบนบ้านนั่นเองเอาละค่ะขึ้นไปบนบ้านเลยนี่เราต้องมาอยู่บนที่สูงที่สุดนะคะขึ้นมาขึ้นมาเรื่อยๆเลยตอนนี้ไม่รู้น้ำอยู่ไหนแล้วโอ้ขึ้นมาก่อนแล้วกันนะคะสูงสุดยังยังไม่สุดนะทุกคนเดี๋ยวโอเคน่าจะสุดแล้วนะตอนนี้มาดูกันว่าน้ำมายังอ่ะตอนนี้น้ำมาแล้วนะคะดูดิโอ้โหน้ำท่วมมาเลยนะทุกคนตอนแรกข้างล่างนี่คือยังเป็นพื้นหญ้าสีเขียวอยู่เลยนะคะโอ้โหทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวน้ำท่วมขนาดนี้เลยเหรอมันจะขึ้นมาชั้นนี้แล้วนะคะเอาจริงเดี๋ยวนะโอเครอดนะทุกคนรอดรอดรอด โอเครอดอยู่อ่ะตอนนี้นะพี่นิวมีการเอาชีวิตรอดหนึ่งครั้งนะเห็นปะว่าเมื่อกี้นี้นะคะเราสามารถเอาชีวิตรอดได้หนึ่งครั้งแล้วมาดูด่านต่อไปชื่อว่าด่าน tower นะคะเป็นตึกนั่นเองอ่าอันนี้เราก็ต้องเลือกเอาละค่ะว่าเราจะมาอยู่ตึกไหนอ่ะตึกนี้แล้วกันนะคะตึกนี้น่าจะรอดหรือเปล่าไม่รู้ว่ารอดเอาเลยนะขึ้นยังไงโอเคขึ้นมาได้แล้วมาดูกันนะคะว่าถ้าเกิดพี่นิวมาอยู่หอคอยเนี้ยซึ่งเป็นไม้แบบไม้ธรรมดามากอะ่ะจะรอดหรือไม่นะคะเราก็ต้องมาลุ้นกัน <laughs> มาแล้วโอ้โหคลื่นมาแล้วนะคะว้าวน้ำคือแบบมาไวมากมาลุ้นกันเลยว่าจะรอดไหมถ้าเกิดเราอยู่บนนี้โอ้โหเดี๋ยวทุกคนอ้าไม่รอดนะทุกคนถ้าเกิดใครอยู่บนตึกนี้ไม่รอดนะคะต้องไปอยู่ตึกใหญ่โอ้โหเซ็งเลยนี่ค่ะถ้าเกิดใครตายนะคะทุกคนก็จะได้มาอยู่ที่ล็อบบี้เกมนะคะซึ่งแบบว่ามีสระน้ำที่ใหญ่มากแล้วก็มีสไลเดอร์ด้วยอ่ะมาด่านต่อไปนะคะเป็นอะไรเนี่ย What That เอ่อเป็นตึกนะคะแล้วก็อารมณ์เหมือนมีสนามเด็กเล่นด้วยแต่ว่าเราต้องรีบขึ้นไปนะคะอยู่บนจุดสูงสุดโอเค ไปกันรถไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกันเนี่ยไต่ขึ้นไปเลยนะคะเรานะคะต้องขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดให้ได้เพราะว่าไม่งั้นแล้วก็เราตายแน่นะคะสุดยังเออโอ้ยล่วงเฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยตายหรือล่วงโอ้โหมีการล่วงดูเอ้า เอ้า น้ำมาเหรอ อ๋อน้ำมาทุกคนตายเลยอู้จะว่าไปแมปนี้ก็ไม่ง่ายเลยนะคะเนี่ยสรุปเมื่อกี้น้ำมานะคะพี่นิวเลยแบบตายเฉยอ่ะโอเคตอนนี้เราก็รอไปเล่นในรอบต่อไปนะคะชื่อว่าด่าน Escape on Jet Ski นะคะ What that อ๋อเป็นการขี่เจ็ตสกีเหรอเอาจริงอ่ะโอเคเราต้องทำการขี่เจ็ตสกีนะคะ แล้วก็หนีน้ำงั้นเหรอโอเคอย่ามัวแต่สงสัยนะคะเรารีบไปกันดีกว่านะเพราะพี่นิวก็ไม่รู้เหมือนกันว่าน้ำมันจะมายังไง What that โอเคขึ้นมาได้เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวนะเหมือนกับว่าเอ้าล่วงเฉยคืออะไรรอดไม่รอดสรุปนะคะพี่นิวรอดนะคะเมื่อกี้เหมือนกับว่าเราเนี่ยต้องรีบขึ้นเจ็ตสกีมาไม่งั้นแล้วก็น้ำจะท่วมพื้นดินใช่ไหมคิดว่าใช่นะคะอ่าต่อไปเป็น map โรงเรียนแน่มี map โรงเรียนด้วยนะคะ ทำไมมันดูเตี้ยจังอะ แล้วแบบนี้น้ำจะไม่ท่วมเหรอจะบอกว่าเป็นตึกที่เตี้ยมากเลยนะคะอ่าเราต้องมาอยู่บนนี้ละกันตอนนี้น้ำเริ่มมาแล้วนะน้ำมาจากตรงไหน น้ำอ่าน้ำมาจากตรงนู้นนะคะมาแล้วมาแล้วโว้ยตื่นเต้นน้ำมาแล้วนะคะมาดูกันว่าจะรอดหรือไม่แต่คิดว่ารอดนะเย้ยังไงซะมันก็ท่วมไม่ถึงหรอกใช่ไหมเพราะว่าทุกคนเนี่ยต่างมาอยู่บนนี้กันหมดเลยพี่นิวมั่นใจว่ายังไงซะมันก็ว้ายโอ้เกือบถึงเกือบถึงโอ้ตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ยหมดเวลายังหมดดิโอเคหมดเวลาพอดีนะ <laughs> ตอนนี้พี่นิวเอาชีวิตรอดได้กี่ครั้งแล้วมาดูกันนะคะเอาชีวิตรอดได้สามครั้งแล้วจะบอกว่าถ้าเกิดเราสามารถเอาชีวิตรอดได้หลายครั้งเนี่ยสามารถเอามาแลกของรางวัลตรงนี้ได้นะคะแต่ว่าตอนนี้พี่นิวยังแลกไม่ได้เพราะว่าเราเนี่ยยังเอาชีวิตรอดไม่เยอะโอเคในด่านนี้เป็นด่านฟาร์มนะคะฟาร์มเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะคะเลี้ยงแพะเลี้ยงวัวโอเคเราต้องขึ้นมาบนหลังคาฟาร์มนะคะถึงแล้วพี่นิวว่ายังไงซะน้ำก็ไม่ถึงอยู่ดีนู่นค่ะน้ำมาจากตรงนู้นนะคะเป็นคลื่นยักษ์มาเลยนะทุกคนมาดูกันคิดว่ารอดแหละสบายๆชิวๆนะคะเนี่ย easy easy แล้วคลื่นยักษ์ก็มาอีกแล้วลอกแล้วนะคะตรงนู้นมาอีกแล้วลอกแล้วโอ้โหครั้งนี้ท่วมสูงหนักกว่าเดิมแน่นอนเอ้ยโอ้โหเพื่อนเราเอาตัวแตกเลยไต่ขึ้นมาไม่ทันเห็นเปล่าแล้วคลื่นยักษ์ก็มาอีกแล้วนะคะเอามาดูกันว่าจะท่วมแค่ไหนมาอีกแล้วคลื่นยักษ์เออโอ้โหเกือบถึงหลังคาบอกเลยนะคะว่าครั้งนี้ท่วมเกือบถึงหลังคาเลยนะคะหมดยังอ่ะเดี๋ยวบอกนะว่าจะมีอีก <laughs> แค่นี้ก็ท่วมหนักแล้วนะคะเฮ้ยมาอีกลูกโอเคจบนะคะตกใจนึกว่าจะมาอีกคลื่นหนึ่งอ่ะครั้งนี้พี่นิวก็เอาชีวิตรอดได้สี่ครั้งแล้วต่อไปเป็นด่านหมู่บ้านนะคะไนบอลนะคะโอเคด่านหมู่บ้านเฮ้ย หมู่บ้านนี้เราต้องเลือกนะคะว่าเราจะไปบ้านหลังไหนขอไปบ้านสีเขียวแล้วกันนะคะเพราะว่าบ้านสีเขียวนี่คือแบบว่าดูดูสูงกว่าอ่ะขึ้นไปเลยนะขึ้นแบบไม่ต้องแย่งใครไม่ต้องรีบนี่เลยตอนนี้เราขึ้นมาบนหลังคาบ้านสีเขียวแล้วนะคะดูสีเหลืองว่าจะรอดไหมนะคะ ยังไงสีเหลืองก็ยังรอดอยู่นะทุกคนรู้สึกว่าจะมีคนขึ้นไปอยู่บนหลังคาอุ้ยอุ้ย รู้สึกว่าจะมีคนขึ้นไปอยู่บนหลังคาสีเหลืองสองคนไม่รอด สีเหลืองไม่รอดโอ้ยเดสมอลเล่เลยแสดงว่าถ้าเกิดเราขึ้นมาอยู่บนหลังคาบ้านสีเขียวนี่มีโอกาสรอดมากกว่านะคะอ่ะตอนนี้พี่นิวก็เอาชีวิตรอดอีกแล้วต่อไปนะคะเป็นเอ่อด่านภูเขาไฟเหรออ่าภูเขาไฟนะคะ volcano เอาแหละเราต้องเลือกนะคะว่าเราจะขึ้นภูเขาไฟลูกไหนเอ่อพี่นิวขอขึ้นลูกนี้แล้วกันนะคะมันเท่ากันหรือเปล่าเนี่ยน่าจะเท่ากันนะโอเค เราต้องขึ้นไปอยู่บนสูงสุดของภูเขาไฟนะคะ เย้ เรียบร้อยขึ้นมาได้แล้วอ๋อสองลูกนี้เท่ากันนะทุกคนไม่มีไหนเตี้ยกันนะ <laughs> อุ้ยอะไรอะเอ้าน้ำมาเป็นแบบลาวาเลยนะคะครั้งนี้โอ้โห จากน้ำสีฟ้ากลายเป็นน้ำสีแดงเลยสีส้มหรือสีแดงสีส้มนะคะเหมือนน้ำลาวามาดูกันนะคะว่าจะรอดหรือไม่โอ้โหมาเป็นละลอกมาเป็นละลอกตื่นเต้นทีเดียวหมดยังเอาหมดแล้วนะคะโอ้โหเป็นด่านที่ง่ายมากตอนนี้นะพี่นิวเอาชีวิตรอดได้กี่ครั้งแล้วเอามาดูกัน <laughs> จำไม่ได้หกครั้งแล้วนะคะนี่พี่นิวนะคะใกล้จะแลกของรางวัลได้แล้วต่อไปเป็นด่านป่านะคะ forest เราก็ต้องขึ้นไปอยู่บนต้นไม้โอเค ขึ้นไปเลยขึ้นยังไงอะไต่ขึ้นไปอ๋อไต่ได้นี่ไงไต่ได้แบบง่ายๆเลยนะคะโอเค ตอนนี้นะคะเรามาอยู่บนยอดต้นไม้แล้วแล้วทำไมต้องมาแย่งกันด้วย <laughs> ต้นไม้ก็มีหลายต้นนะคะแต่ว่าต้องมาอยู่ด้วยกันอ่ะตอนนี้นะคลื่นน้ำกำลังจะมานะมาแล้วทุกคนด้านนู้นมาแล้วอุ้ยอย่าเพิ่งอย่าอย่าแย่งกันเดี๋ยวร่วงเดี๋ยวร่วงโอ้โหตื่นเต้นเดี๋ยวโอ้ my god อุ้ยอุ้ยเพื่อนเราร่วงไปแล้วโอ้ตายเลยถ้าเกิดใครร่วงก็คือตายนะคะอ่ะตอนนี้นะคะเรายังลุ้นอยู่ว่าน้ำจะท่วมถึงยอดหรือไม่แต่คิดว่าไม่ถึงนะโอเครอดมาได้แล้วยูฮูตอนนี้นะพี่นิวเอาชีวิตรอดได้เจ็ดครั้งแล้วนะคะถ้าเกิดรอดได้สิบห้าครั้งได้ speed coin มาสี่สิบครั้งได้ gravity coin เก้าสิบครั้งได้ super gravity coin นะคะต่อไปนะเป็นด่านอะไรเนี่ย what that เอ่อด่านอะไรก็ไม่รู้นะคะด่านนี้นะคะก็เหมือนเดิมเราต้องหาที่แบบสูงๆขึ้นไปนะซึ่งหอคอยตรงเนี้ยมันสูงสุดแล้วนะเราก็ต้องขึ้นไปโอ้โหแย่งกันแย่งกันนะคะเกิดความแย่งกันขึ้นมาโอ้โหเดี๋ยวนะเนี่ยแย่งกันน่ะคิดดูเดี๋ยว คือน้ำมาแล้วนะตอนเนี้ยตอนนี้น้ำมาแล้วนะคะแต่ว่าหัวพี่นิวติดโอเคขึ้นมาได้ <laughs> เดี๋ยวใจเย็นนะพวกโอเคขึ้นมาได้แล้วนะอ่ะโอ้โหเดี๋ยวนะ ดูกันนะคะว่าคนที่อยู่ตรงนู้นจะรอดหรือไม่อ้าวรอดนะคะโอเค โอ้โหกว่าจะขึ้นได้ <laughs> แย่งกันมาดูด่านต่อไปนะคะด่านต่อไปว่าจะเป็นอะไรสังเกตนะคะว่าในแต่ละด่านเนี่ยไม่ซ้ำกันเลยต่อไปเป็นเอ่อด่านไซต์ก่อสร้างนะคะใช่ไหมใช่ทุกคนเป็นด่านก่อสร้างนี่ตอนนี้ก็เกิดอาการแย่งกันอีกแล้วนะ <laughs> ทำไมต้องแย่งกันด้วยเนี่ยโอเคไต่ขึ้นไปเลยนะคะด้วยความเร่งรีบเพราะว่าตอนนี้น้ำจะมาแล้วนี่ค่ะเราขึ้นมาบนสูงสุดแล้วนะคะ พี่นิวว่ายังไงซะก็รอดนะนี่ทุกคนดูเอาแต่มันยังมีสูงขึ้นไปได้อีกนะคะแต่พี่นิวคิดว่าแค่นี้ก็น่าจะรอดแล้วนะเอามาดูกันนะตอนนี้น้ำท่วมถึงนี่แล้วนะคะโอ้โห คือแบบเอาใกล้แล้วทุกคน <laughs> ใกล้เราแล้วจะรอดปะเนี่ยมาลุ้นกันเลยดีกว่ารอดสิต้องรอดเฮ้ยเอารอดเลยบอกแล้วไม่ต้องถึงสูงสุดก็ได้นะคะอยู่แค่ตรงนี้ก็รอดแม่ตอนนี้นะพี่นิวสามารถแลกเอ่อ speed coin ได้แล้วนะคะมาแล้วนี่ทำให้เราวิ่งไวนั่นเองแน่เอาเดี๋ยวนะต่างกันตรงไหนเนี่ยอ๋อต่างอยู่นะคะก็วิ่งไวขึ้นมาหน่อยอะเอาด่านฟาร์มอีกแล้วเหรอ <laughs> ทำไมด่านมันซ้ำกันนะก็ละค่ะวันนี้พี่นิวก็ได้พาทุกคนนะคะเข้ามาเล่นนะคะใน map การเอาชีวิตรอดจากน้ำนั่นเองนะเอาล่ะวันนี้พี่นิวขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะบ๊ายบายจ้าจุ๊บจูต่อไปเป็นด่านไซต์ก่อสร้างอีกแล้วนะคะซึ่งด่านนี้เอ่อมีที่หลบเยอะอยู่เดี๋ยวนะเราจะไปหลบตรงไหนหลบบนตึกดีกว่า เราไปหลบบนตึกดีกว่านะคะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเรานะคะหลบบนไอ้สีเหลืองไปแล้ว อ่าเราต้องไต่ขึ้นตึกไปนะคะรีบเลยรีบเลยเดี๋ยวน้ำมาให้ว่องให้ว่องเป็นตึกที่สูงมากเลยทุกคนเดี๋ยวมันมีกี่ชั้นในตึกนี้ <laughs> ไม่ถึงสักทีตอนนี้นะพี่นิวก็ขึ้นไปเฮ้ยถึงยังถึงแล้วตอนนี้เรามาถึงยอดตึกแล้วนะน้ำมาพอดีเลยรอดไหมรอดแน่นอนเพราะว่ามันสูงนะคะยังไงซะเราก็รอดรอดอยู่แล้วชิวๆนะบอกเลยโอ้โหแต่ว่าน้ำเกือบปิ่มเหมือนกันนะคะเนี่ย น้ำเกือบปิ่ม <laughs> โอ้โหดูดิน้ำเกือบปิ่มเลย